คนไข้ถามฉันว่าหมอดูให้หน่อยได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่อ่ะหน้าห้อย หรือว่าพี่แก้มตอบกันแน่นะคะพี่อยากรู้ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะฉันก็ดูหน้าคนไข้ ฉันก็บอกว่า คนไข้ขาคนไข้ทั้งหน้าห้อยด้วยนะคะแล้วก็ทั้งแก้มตอบด้วยนะคะคนไข้อยากฟังเพิ่มไหมคะ จริงๆแล้วคนไข้ก็ขมับตอบด้วยค่ะขมับคนไข้ก็ตอบค่ะเออกระดูกหน้าแก้มคนไข้ก็ทรุดค่ะเนี่ยอย่างนี้เลยค่ะนะใต้ตาคนไข้ก็เป็นร่องค่ะ ค่ะขมับก็ตอบใต้ตาก็เป็นร่องกระดูกหน้าแก้มก็ทรุดค่ะตรงนี้ก็ตอบค่ะเออคนไข้ก็มีร่องแก้มด้วยค่ะเนี่ยร่องแก้มคนไข้ก็ลึกค่ะนะคะปากคนไข้ก็เหี่ยวค่ะนะมันขาดวอลลุ่มนะคะนะแล้วตรงไข้ตรงนี้ก็ห้อยจริงค่ะมันห้อยมาจากตั้งแต่ข้างบนเลยค่ะคนไข้ขา แล้วคางคนไข้มันก็ มันก็สั้นๆนะคะ ยุยุย่นย่นๆนะคะเพราะว่ามันแก่ตั้งแต่ตั้งแต่ชั้นกระดูกชั้นไขมันนะแล้วก็ชั้นหนังแท้เส้นเอ็นก็หย่อนค่ะคนไข้ขาเนี่ยคางคนไข้ก็ยุยุค่ะแล้วไม่พอนะคะคนไข้ขาคนไข้เนี่ย มีร่องน้ำหมากด้วยค่ะเนี่ยตรงนี้ค่ะกระดูกตัวนี้ก็ทรุดนะคะแล้วตัวนี้ก็เหี่ยวเหี่ยวย่นย่นไข่ไอผิวหนังก็เหี่ยวเหี่ยวย่นย่นแล้วก็แล้วก็ชั้นไขมันก็เป็นหย่อนหย่อนค่ะคนไข้ขานะครับ เอาจริงๆอะค่ะอาการคนไข้นะมันมันเกินเยียวยามากเลยค่ะนะ ฉีดฟิลเลอร์คือใช้เยอะมากเลยค่ะจริงๆหมอแนะนำให้คนไข้อะไปผ่าตัดดึงหน้าก่อนค่ะนะผ่าตัดดึงหน้ามันก็จะแก้ไขชั้น SMAS แล้วก็ตัดหนังส่วนเกินออกค่ะคนไข้ขามันก็จะดึงขึ้นนะคะพอดึงขึ้นเสร็จคนไข้ค่อยมาเติมฟิลเลอร์ต่อนะคะคนไข้อย่าคิดว่า แค่เติมแค่แบบว่าเออผ่าตัดดึงหน้าแล้วจบนะคะของคนไข้ไม่จบค่ะยังมีหลายเรื่องที่ต้องแก้ค่ะเพราะว่าคนไข้เนี่ยไม่เคยทำอะไรเลยนะคะแต่ว่าคนไข้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคะค่อยๆสู้นะคะแล้วถามว่าถ้าคนไข้จะไม่แบบว่า จะไม่จะไม่ผ่าตัดดึงหน้าได้ไหมคะก็ได้ค่ะก็เติมฟิลเลอร์อย่างเดียวก็พอจะดูดีขึ้นมาได้บ้างนะคะเออเติมไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะนะแต่ว่าใช้ฟิลเลอร์เยอะค่ะสู้ไหมคะ <laughs> สู้ก็สู้ค่ะไม่สู้ก็ถอยไปค่ะนะอาการหนักจริงๆค่ะแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ